สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกทุกท่านนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกประจำเดือนมกราคม 2564 เปิดศักราชใหม่ต้นปี 2564 ขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ ขอคนละ1แชร์เป็นกำลังใจให้กัน ปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณชาวราศีพิจิกมากๆ แทบจะทุกเดือน 1-3 อันดับแรกที่กดติดตามและชมคลิปมากที่สุดก็คือชาวราศีพิจิก ส้มมะพยากรณ์ก็ขอขอบคุณจากใจนะคะ ก็หวังว่าในคลิปต่อๆไปจะได้รับการช่วยเหลือเมตตาแล้วก็ช่วยกดแชร์เหมือนทุกๆคลิปที่ผ่านมานะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ฟังเป็นคำแนะนำ ฟังประกอบการตัดสินใจ ฟังเป็นไกด์ไลน์ ฟังเป็นแผนที่ชีวิต อะไรที่ดี อะไรที่ต้องเฝ้าระวัง เดี๋ยวเรามาฟังกัน ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ เป็นช่อง YouTube แล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนในเพจก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งทั่วไป เพราะฉะนั้นมีอะไรไม่เข้าใจถามกันได้ ส่วนในเรื่องของคลิปก็ไม่ได้หรูหราอลังการมากมาย อัดคลิปแล้วโพสต์เลยนะคะ ไม่ได้ซับซ้อนเหมือนคนอื่นเขา ฟังเป็นคำแนะนำประกอบการตัดสินใจ อยู่ตรงนี้เจอกันมาเกือบปีแล้วเนาะสำหรับการทำช่อง YouTube นี้ก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ประจำเดือนมกราคม 2564 อย่ายึดติด อย่างหนึ่งที่ต้องบอกอย่ายึดติดเพราะอะไร5ถ้วย คุณมัวแต่ใส่ชุดดำแล้วนั่งไว้อาลัยยืนไว้อาลัยมันเหมือนคนกอดเข่าไว้อาลัยกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว อย่าจมปลักอยู่กับอดีต อย่ายึดติดกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว การที่คุณไม่ยอมเดินไปข้างหน้าเพราะมัวแต่มานั่งเสียดาย คิดแล้วคิดอีกวันเวลาผ่านมาแล้วเสียดายโอกาสเสียดายเวลา มานึกถึงแต่ความผิดพลาดมานั่งโทษตัวเอง บอกเลยว่าคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จ ตราบใดที่คุณยังไม่ได้ลืมเรื่องเก่าหรือเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นนะมันเหมือนจมปลักอยู่กับเรื่องเดิมๆอยู่กับปัจจุบันค่ะอดีตเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ จงอยู่กับปัจจุบันแล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไพ่5ถ้วยนะ3ถ้วยคือความล้มเหลว มันคืออดีตที่เราผิดพลาดไป มันคือความผิดหวัง มันคือความชอกช้ำอะไรใดก็ตามช่างมัน แต่ มันยังมี2ถ้วย 2ถ้วยที่ตั้งอยู่ มันคือโอกาส มันคือความหวัง จงมองอยู่ที่โอกาส จงมองอนาคตนะ แล้วก็ทำโอกาสนั้นให้มันดี หลายคนช่วงเนี้ยเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ สับสนวุ่นวายใจ จับต้นชนปลายไม่ถูกจะทำอะไรก่อนดี ส้มมาแนะนำนะ เอากระดาษ A4 มาเลยค่ะ กระดาษปากกาพร้อมจดนะคะ เขียนสิ่งที่เราอยากทำลงไปในกระดาษนะ มันจะมี100อย่างช่างมันเขียนในสิ่งที่เราอยากทำลงไปในกระดาษนะ แล้วใส่ลำดับความสำคัญ ให้รู้ว่าอยากทำอะไร เรียงลำดับ 1 2 3 4 ตามความอยาก กับอีกอันนึงนะ หน้าหลัง ด้านหลังเนี่ย ให้เขียนสิ่งที่เราต้องทำ ต้องทำเนี่ย คือจำเป็นต้องทำ มันอาจจะมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นอะไรสำคัญมากกว่ากัน อะไรสำคัญน้อยกว่ากัน จัดการตรงนี้ให้ได้ แล้วเรียงลำดับความสำคัญให้ถูก แค่นั้นแหละ นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลย 6ไม้เท้า คุณจะได้ชื่นชมความสำเร็จแน่นอน ถึงแม้ว่ามันจะช้าหน่อย แต่ก็ต้องถือคติ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ช้าหน่อยแต่ชัวร์นะ หลังจากที่ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคขวากหนามอะไรใดๆแล้วเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จ 6ไม้เท้าเนี่ย มันเปรียบเสมือนคนไปรบอะ คนไปรบมามันเหนื่อยยากลำบากกายมันไม่ง่าย ถูกไหม มันมีอุปสรรค มันมีอะไรเยอะแยะ แต่คุณจะได้พิสูจน์ความรู้ความสามารถ คุณได้ดิบได้ดี ไม่ใช่เพราะดวง แต่มันเป็นเพราะตัวคุณเอง ขอแค่คุณไม่ย่อท้อ คุณจะประสบความสำเร็จ จะได้รับการยอมรับจากลูกน้องบริวาร จากเจ้านาย จากลูกน้อง แล้วเหมือนจะขึ้นแท่น จะได้นั่งบัลลังก์ เพราะว่าไพ่9ถ้วย มันเป็นความภาคภูมิใจ คุณจะเกิดความภาคภูมิใจอะไรบางอย่างในตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้มันเป็นบทพิสูจน์ ขอให้มันเป็นบททดสอบ ถ้าเราทำได้ ถ้าเราเอาชนะใจตัวเอง เอาชนะอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาได้ แล้วไม่ไปยึดติดอะไรกับความล้มเหลวที่ผ่านมา ให้มันเป็นแค่บทเรียน เรียนรู้แล้วสู้ใหม่ คุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณจะประกอบอาชีพอะไรใดๆก็ตาม จะเป็นพ่อค้า จะเป็นนักธุรกิจ จะเป็นนักลงทุน จะทำงานราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจอะไรต่างๆ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร เก็บคำแนะนำตรงนี้ไปใช้ แล้วความสุขความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นการที่คุณมานั่งวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายกับอะไรหลายๆอย่าง มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น การจมปลักอยู่กับอดีตก็เช่นกัน ก็ไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้น จงเป็นนักวางแผนที่ดี จงจัดการตัวเองให้ดี การ management หรือการจัดการจะทำให้คุณก้าวผ่านทุกๆปัญหาและอุปสรรคได้ และคุณจะได้ชื่นชมความสำเร็จแน่นอน ส่วน ธุรกิจ อะไรที่มันล้มเหลวไปแล้วมันเจ๊งบงไปแล้วช่างมัน ถ้ายังรักในอาชีพที่อยากจะค้าขายชอบทำการค้าชอบเป็นนักธุรกิจ เริ่มต้นใหม่ ศึกษาข้อมูลให้ดี เวลามีอะไรตัวเลือกเข้ามาเนี่ย มันมี1อย่าง2อย่าง3อย่างตัวเลือกหลายอย่างหลายทาง คิดให้รอบคอบ สิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนสำหรับชาวราศีพิจิกนะ เวลาคุณมีโอกาสอะไรเข้ามา หรือมีตัวเลือกอะไรเข้ามามากกว่า1ทาง ตัวเลือกเข้ามาหลายทางหลายอย่าง อาจจะต้อง ยังไงอะคิดให้รอบคอบแค่นั้นแหละ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ ใจเย็นๆ ส่วนในเรื่องของ ความรัก ส่วนเรื่องความรักเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ต้องไปยึดติด คือความล้มเหลวผิดพลาดช่างมัน เคยอกหักเคยเสียใจช่างมันอย่าไปคิดเยอะ แต่ให้มันเป็นบทเรียนว่าคนใหม่ที่จะมีเข้ามาเนี่ยขอให้เลือกให้ดีๆ กรณีคนราศีพิจิกที่โสดมันจะมีเรื่องของตัวเลือกหรือ choice เข้ามามากกว่าหนึ่ง ให้เวลาเป็นเครื่องทดสอบ หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนฉันใดก็ฉันนั้น ไอ้พวกประมาณว่าเจ้าชู้หลายใจคบใครหลายคนถ้าไม่ชอบก็อย่าไปยุ่ง หรือตัวเราเองถ้าเลือกเยอะเรื่องมากก็กินไปเรื่อยๆก่อนไม่ต้องไปซีเรียสหกไม้เท้าเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเรียนรู้ดูใจให้รู้เช่นเห็นชาติกันก่อน มันถึงจะตัดสินได้ว่าคนคนนั้นเป็นยังไง อดีตความรักที่ไม่สมหวังให้มันเป็นบทเรียนสอนใจ แล้วไม่ต้องไปย้ำคิดย้ำทำไม่ต้องไปจมปลัก ทิ้งกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วหรืออะไรมันเป็นไปไม่ได้ก็แค่ move on move on ก็คือเดินต่อไปข้างหน้า เดินต่อไปข้างหน้าอย่าไปจมปลัก ส่วน คนที่มีคู่ คนที่มีคู่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปัญหาที่มันผ่านๆมาเนี่ยมันเกิดจากตัวใคร ปัญหาถ้ามันเกิดจากตัวเรา เราก็แก้ได้ที่ตัวเรา ถ้าเราเป็นคนไม่รู้จักพออันนี้ต้องเราต้องรู้ตัว แล้วแก้ที่ตัวเรา แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ตัวเขา หรือตัวเธอ บางครั้งส้มมาก็เข้าใจนะว่าการที่เรามีแฟนเจ้าชู้เนี่ยมันก็พูดยาก เอาเป็นว่าอะไรก็ตามที่เรามีความสุข ถามใจตัวเองดู ความสุขเป็นของเรา ชีวิตเป็นของเรา ถ้าเรามีสิทธิ์เลือก จงเลือกทางที่ดีที่สุด ถ้าการที่มีคนคนนั้นอยู่ในชีวิต แล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่ผิดถ้าเราจะเดินออกมา แต่อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ คิดพิจารณาให้รอบคอบ ถ้าเคยให้โอกาสแล้ว แล้วมันไม่ดีขึ้น ซ้ำๆซากๆ ปัญหาเดิมๆ มันแก้ไม่หายแก้ไม่ตก ก็เอาตัวเองออกมา ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา คนราศีพิจิกช่วงนี้จะเจอเหตุการณ์แปลกๆ เจอเรื่องแปลกๆ เจอภาพลวงตา เห็นอะไรแปลกๆ หรือจะมี sixth sense หรือลางสังหรณ์ นอนหลับกลางวันก็ฝันแปลกๆ มันจะเกี่ยวกับเรื่องของ เฮ้ยใช่ไม่ใช่ จริงไม่จริง หรืออะไรแบบนี้เข้ามา จะมีในเรื่องของไม่รู้อะมันจะเกี่ยวกับการเห็นอะไรบางอย่างนะ ทั้งสิ่งที่ควรเห็นและไม่ควรเห็น และจะมีเรื่องของเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เตือนอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องของงานขาวดำ อาจจะมีเกณฑ์พลัดพรากสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักหรืออะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะเพศชาย อันนี้ก็บอกไว้เฉยๆ คนที่อยู่ก็สู้กันต่อไป แต่ใครที่สูญเสียไปแล้วหรือมีเรื่องของงานอวมงคลงานขาวดำไปแล้วก็ถือว่า ตามนั้นนะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ อยู่กับปัจจุบันเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไป ส่วนเรื่องของเงินเงินทองทองเสียแล้วเสียไปหาใหม่ ไม่ต้องไปคิดเยอะ จะถูกหลอกถูกโกงถูกทรยศหักหลัง จะเคยทำอะไรแล้วเจ๊งลงทุนอะไรไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จช่างมัน มันเอาคืนมาไม่ได้แล้ว เงินตรงนั้นเสียไปแล้วเสียไปไม่ต้องไปคิดเยอะ อยู่กับปัจจุบันวางแผนกันใหม่ แล้วก็ตั้งใจทำมาหากิน อย่าไปคาดหวังกับโชคลาภนะสำหรับคนราศีพิจิกช่วงนี้ แต่ถ้ามันมีจริงๆ อดไม่ได้จริงๆ เลขอายุหรือเลขวันเดือนปีเกิดของคนตาย ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งตายจะเป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องจะเป็นอะไรใดๆก็ตามอาจจะมีโชคจากการสูญเสียเลขอายุคนตายนะ แต่หลักๆเนี่ยเงินมันยังจะมาจากงาน แล้วก็จะมาจากการค้าจากการพูดจากการติดต่อการเจรจา แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะเงินมันไม่ได้ช็อตนะ แต่คุณจะมีเรื่องของการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย อันนั้นก็ดี อันนี้ก็อยากได้เห็นอะไรก็อยากได้อยากมีไปซะหมดเลิกนิสัยนี้ซะ แล้วจะได้รวยเหมือนกับชาวบ้านเขา เอาเงินไปต่อยอด เอาเงินไปต่อเงินอะไรแบบนี้จะดีกว่ามากกว่าการมาซื้อของฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยใช้เงินให้รู้จักใช้ แล้วก็เรียงลำดับความสำคัญในเรื่องของหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายให้ดีนอกนั้นไม่มีปัญหา พยายามดูแลสุขภาพ ไอ้เรื่องความคิดความเครียดความดันไมเกรน อันนี้ให้ระมัดระวังนะ ความคิดความเครียดความดันไมเกรน บางคนมันจะมีเรื่องของปัญหาสายตาร่วมด้วย การมองเห็นไม่ชัดเจนนู่นนี่ มันจะเกี่ยวข้องกับระบบสมองกับระบบสายตา ซึ่งอาจจะเกิดจากความเครียดความคิดความกังวล หรือการย้ำคิดย้ำทำจนเครียดจนปวดหัวจนเป็นไมเกรนนะจ๊ะ ส่วนคนที่มีโรคประจำตัวก็เบาหวานความดันหัวใจ 3 โรคฮิตยอดนิยมนะคะ เพราะว่าไพ่9ถ้วยเนี่ยลดค่อนข้างที่จะลักษณะที่ว่าท้วมๆนิดนึง หรือว่าน้ำหนักขึ้นนิดนึงก็จะเตือนแค่เรื่องของเบาหวานกับคอเลสเตอรอล2อย่างนะจ๊ะ ทำบุญลงศพเสริมดวงสักหน่อยนะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายนอกนั้นไม่มีปัญหาเทพเจ้าจีนที่บูชาได้ก็จะมีเทพเจ้ากวนอูนะจ๊ะ และถ้าเป็นเทพเจ้าในสายฮินดูก็จริงๆ พระพิฆเนศก็ได้ หรือว่าพระแม่ลักษมีก็ได้นะ โดยรวมไม่ได้มีอะไรแย่ ขอให้ move on อยู่กับปัจจุบันและทำมันให้ดีที่สุดนะ เป็นกำลังใจให้ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดแชร์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ